กราบสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้อยู่ผม Gamelins Channel กันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาอธิบายกิจกรรมทั้งหมดนะครับว่ามันได้ของอะไรบ้างแล้วก็เดี๋ยวเดือนหน้า Kingdom Pass อะครับเป็นชุดอะไรยังไงแล้วก็ทำภารกิจของกิจกรรมฮาโลวีนเนี่ยมันได้อะไรบ้างทำยังไงผมจะมาอธิบายในคลิปนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับก็เป็นกิจกรรมซุปตานะครับผมซุปตาก็แค่สมัครสมัครไปเถอะครับ อย่างน้อยอะถ้าเราไม่ได้ติดใช่ไหมครับเราก็จะได้เนี่ยครับกล่อง ที่เปิดบูปินของ Headgear นะครับผมก็สามารถเอาไปยัดตู้ได้เนาะเพื่อเพิ่มความประกายได้นะครับผม ส่วนถ้าใครชนะอะครับก็จะได้พวกหัวแมวพวกกรอบแชทกรอบโปรไฟล์อะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็เหรียญสุ่มตู้สัตว์เลี้ยงนะครับเพื่อนๆส่วนต่อไปนะครับผมเป็นกิจกรรมฉลองฮาโลวีนนะครับผมอันนี้ก็เป็นการ ไขรหัสนะครับผมถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่รู้นะครับผมก็จะอธิบายให้นะครับผมถ้าเพื่อนๆคนไหนรู้แล้วก็สามารถกดข้ามได้เลยนะครับ ก็อย่างแรกเลยนะครับเพื่อนๆอันบนนะครับผมจะเป็นเกี่ยวกับตัวอักษรนะครับ ก็มันจะมีทั้งหมดยี่สิบเอ็ดตัวอักษรเนาะเพื่อนๆเวลาเราเดินไปเดี๋ยวผมทำให้ดูสักตัวนะครับ เวลาเราเดินไปอย่างเงี้ยครับเพื่อนๆแล้วเราไปทำท่าทางใส่ พอทำท่าทางเสร็จเดี๋ยวเขาจะให้โค้ดเรามานะครับเพื่อนๆผมจำไม่ได้ตัวนี้โค้ดอะไรก็คู่นะ เออ อ่าตัวนี้เป็นโค้ดเนี่ยนะเขาจะเขาจะให้เป็น O O A O X X X มาอย่างเงี้ยครับซึ่งผมยังแก้ไขปริศนานี้ไม่ได้นะครับเพื่อนต้องขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวผมรุ่มจะมารีบแจ้งนะครับผม ก็ส่วนต่อไปนะครับเพื่อนๆเป็นอ่าข้างล่างเนาะมันจะเป็นเลขสามตัวนะครับ อันนี้เวลาเรามาใกล้ๆเขาเนี้ยครับสมมติอ่าตัวแรกไอ้นี่ผมกดตัวแรกไหมอ่าผมกดตัวแรกใช่ไหมเพื่อนเรากดท่าทาง อ่าเขาจะให้เลขเรามา แต่ละตัวท่าทางไม่เหมือนกันอาจจะไม่เหมือนกันนะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจเนาะถ้าไปครบสามตัวแล้วเพื่อนๆสามารถเข้าไปที่แชทโลก พิมพ์ ตัวอย่างหมดนะเพื่อนๆโค้ดขีด แล้วก็ตามด้วยเลขอะไรของเราเนี่ยครับที่เราหามาได้เจอสามตัวเนาะแล้วเดี๋ยวของอ่ะจะเด้งเข้ามาในกล่องจดหมายนะครับ ส่วนบางคนที่บอกว่าทำแล้วมันไม่เด้งเข้ามาในกล่องจดหมายเป็นเพราะเกมบั๊กครับเพื่อนๆลองไปพิมพ์ในกิลด์หรือในปาร์ตี้ แล้วก็ก๊อปไปวางในแชทโลกแล้วค่อยส่งก็ได้นะครับผมอันนี้ผมไม่แน่ใจนะเพราะว่าเกมผมก็บั๊กเหมือนกันผมทำไม่ได้นะครับผมลองทุกวิธีแล้วเนาะเดี๋ยวผมจะลองหาวิธีแก้มาให้เร็วๆนะครับเพื่อนๆ ส่วนไอ้ที่ใส่เป็น โค้ดผสมโค้ดตัวหนังสือที่เศษตัวผสมเลขนะครับตอนนั้นอันนั้นผม อยากรู้เหมือนกันนะว่าได้อะไรน่าจะได้ของดีอยู่แล้วไม่แน่ใจนะครับเพื่อนๆผมก็เดาอะไรไม่ได้เนาะเดี๋ยวผมจะรีบหาวิธีแล้วมาลงให้เร็วๆนะครับผมส่วนต่อไปเป็นปาร์ตี้ฮาโลวีนปาร์ตี้ฮาโลวีนก็จะเริ่มตั้งแต่หนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มนะครับเพื่อนๆ ก็มันจะมีมาให้ไอ้ตรงนี้ครับอยู่ตรงนี้มาคุยกับไอ้แจ็คเนี่ยครับผมมันจะอยู่ตรงนี้ของเมืองเนาะที่ร่วมกิจกรรมทั่วไปเลยครับเพื่อนๆ ก็ตัวนี้นะครับผมเวลาเราตีเราเข้าไปในปาร์ตี้ถ้าเราตีตัวมอนธรรมดากับบอสเราจะได้เป็นตัวสะสมตัว candy มาซึ่งตัว candy มันก็จะทำให้บอกถึง อันดับของเรานะครับผมทุกครั้งที่เข้าร่วมเราก็จะได้กล่องมานะครับจะเป็นกล่องแบบนี้นะเพื่อนๆสักครู่นะครับ อ่ามันจะเป็นกล่องอย่างนี้เนาะทุกครั้งที่เข้าร่วมเนาะส่วนชิ้นส่วนพวกนี้ หาหามาจากไหน หามาจาก mini boss และ เอ็ม วี พี บอสในการกิจกรรมนะครับ เข้าไปเดี๋ยวมันจะมีบอสกับ mini boss เกิดทุกๆสิบนาทีนะครับผมก็ไปตีมาเดี๋ยวก็ได้ของพวกนี้นะครับเพื่อนๆ ก็มันก็จะสุ่มเหมือนของ drop ของบอสนั่นแหละครับเพื่อนๆได้บ้างไม่ได้บ้างก็ลองดูนะครับผม ก็ของพวกนี้ไปทำอะไรได้ใช่ไหมเพื่อนๆของพวกนี้สามารถมาแลกที่ตัวนี้ได้นะเพื่อน อยู่ไหนวะจมไปแล้ว <laughs> อ่ะเนี่ยครับ จะเป็นส่วนหัวนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูอีกทีนะว่ามันใส่แล้วเป็นยังไงนะครับ ก็จะมีพวกหัวพวกตาพวกสัตว์ที่บินอยู่ข้างหลังเหมือนในพวกโพลิงพวก rabbit อะไรเงี้ยครับผม แล้วก็มีส่วนหางส่วนชุดอะไรเงี้ยครับ ส่วนสองอันนี้จะเป็นของอาชีพ Knight นะครับ ใครที่ไม่เล่น Knight ไม่ต้องแลกเนาะเพื่อนๆมันมันไม่ให้แลกอยู่แล้วครับมันเขียนชื่อไม่ถูกต้อง ถ้าใครเล่น Knight ก็สามารถแลกได้นะครับผม อ่า ก็ของพวกนี้ผมก็ได้บอกไปแล้วนะว่าหามายังไงนะครับ เพื่อนๆ ก็นี่นะครับ ส่วนหัวนะเพื่อนๆ อย่างแรกเลยที่ผมจะให้ดูจะเป็นตัวนี้ ตัว Devouring Hat นะครับผม ตัวนี้ก็จะบวก P Attack สองเปอร์เซ็นต์ P Def ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ M Attack สองเปอร์เซ็นต์ เนาะเพื่อนๆ ส่วนอันนี้ไม่บวกอะไรเลยนะครับผม อ่า ส่วนหมวกนี้หมวกใหม่ก็จะมาใน Kingdom Pass ของเดือนหน้านะครับเพื่อนๆ ส่วนต่อไปเป็นส่วนตา มีอันเดียวครับ คือส่วนนี้มันจะติดอยู่ที่หูนะเพื่อนๆ แบบนี้นะ อ่า ส่วนต่อไปนะครับเพื่อนๆ ก็จะเป็นส่วนของชุดนะครับ นี่ชุดนี้นะครับ ก็มาจากกิจกรรมแรกนะเหมือนกันนะเพื่อนๆ ใส่คู่กับหัวตัวนี้นะครับ อืม สักครู่นะเพื่อนๆ ผมเลยไปแล้วหวาหรือเปล่า เอออ๋อ เลยไปแล้ว ขออภัยด้วยครับ ใส่คู่แบบนี้นี่เท่มากเลยเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนคนไหนสนใจอยากได้ก็เวลามีคนขายหรือกดรับไว้ก็ได้นะ เซิร์ฟผมมีคนขายนะครับ เหมือนคนเขาไม่อยากเก็บเนาะเพื่อนๆ ก็สามารถแลกได้นะครับ ส่วนต่อไปเป็นส่วนของ เอ่อ ผมถอดชุดกันเนาะ ส่วนต่อไปเป็นส่วนของ เอ่อ นี่เป็นลิงนะครับ มันก็จะบินไปบินมาเหมือนพวกตัว rabbit พวกโปลิงธรรมดาเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ยบินมาแล้ว แล้วอีกตัวนึงก็เป็นเหมือนตัว pumpkin นะครับผม สามตัวเดี๋ยวมันจะบินมา อ่า ประมาณนี้ แล้วก็อีกอันนึงคือ อันนี้นะครับจะเป็น Kingdom Pass ของเดือนหน้านะครับเพื่อน เดี๋ยวชุด Kingdom Pass มันจะใส่ให้ดูครบชุดเลยเนาะ อ่า อันนี้คือชุดของ Kingdom Pass ในเดือนต่อไปนะครับผม หมวกอยู่ไหนวะ อ่า นี่ นี่ครับ ก็ของหลักๆ อ๋อ มีหางด้วย หางไว้ใส่คู่กับชุดนู้นแหละเพื่อนๆ เนาะ นะครับผมก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับผมสำหรับกิจกรรมเนาะ ก็รายละเอียดของกิจกรรมการทำกิจกรรมการได้ของมาแลกเนี่ยผมก็อธิบายไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆ ไอ้ตัวพวกตัวโค้ดข้างบนเนี่ยครับ มันสามารถพิมพ์ใส่แล้วก็พิมพ์ในแชทโลกได้เหมือนกันเนาะ ถ้าถูกเดี๋ยวของมันจะเด้งเข้าเหมือนกันนะครับ แต่ตอนนี้เซิร์ฟผมเหมือนจะยังไม่มีใครได้นะครับ คนในคิวผมก็ยังไม่ได้เหมือนกันนะเพื่อนๆ เพราะว่าเขายังหาวิธีไม่ได้เนาะ เดี๋ยวผมจะลองรีบหาให้ดูนะครับเพื่อนๆ อ่าผมก็ลืมแจ้งอีกหนึ่งอย่างนะครับเพื่อนๆ ก็คือว่าไอ้มันมี สัตว์ขี่ด้วยนะครับผมในกิจกรรมเนาะเนี่ยครับสัตว์ขี่นี้ก็คือมันได้จากการ drop ในเอ่อ เอ็ม วี พี Mini Boss นะครับผมในอีเวนต์เนาะในอีเวนต์ในไปยังปาร์ตี้นะครับปาร์ตี้ฮาโลวีนเนี่ยมันสุ่ม drop นะครับผมเหมือนพวกของทองของอะไรอย่างเงี้ยครับผม ก็สัตว์เลี้ยงไอสัตว์ขี่นะครับสัตว์ขี่มันก็จะเป็นประมาณอ่า อ่าสัตว์ขี่มันก็จะเป็นอันนี้นะครับเพื่อนๆนั่งได้หนึ่งคนเนาะ speed ห้านะครับผมน้อยกว่ามอไซค์หนึ่งเอง speed ห้านี่ก็จะเร็วกว่าพวกสัตว์ขี่ปกติหนึ่งนะครับผมก็ถือว่าเร็วอยู่เนาะ ส่วน Kingdom Pass นะครับผมอันต่อไป ยานพาหนะให้เป็นอันนี้ครับเพื่อนๆน่ารักมากเลยมันเป็น เหมือนค้างคาวผสมหมูผสมกระต่ายอะ <laughs> ไม่รู้นะครับอันนี้ก็จะเป็นสัตว์ขี่ Kingdom Pass ต่อไปนะครับเพื่อนๆ
ก็
กิจกรรมก็จะมีเท่านี้นะครับผมผมมาบอกให้สำหรับคนที่อาจจะยังไม่รู้นะครับผมว่าวิธีพิมพ์โค้ดทำไมพิมพ์แล้วมันส่งไม่ได้อะไรประมาณนี้นะครับเพื่อนคนไหนรู้แล้วผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผมที่ ลงคลิป ที่ทุกคนบางคนอาจจะรู้อยู่แล้วนะต้องขอโทษด้วยนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนอย่าง ยิ่งเลยนะครับที่ช่วยกันกด sub จนถึงหนึ่งร้อย sub นะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าคลิปต่อไปน่าจะเป็นวันพรุ่งนี้นะครับผมผมจะมาแจ้งกิจกรรมกติกาในการ แจกรหัสนะครับผมผมก็จะมีให้เลือกสองตัวนะมีตัวไนท์กับตัว วินะครับผมไนท์เป็นตัวไนคีแล้วก็เปลี่ยนไปเล่นดาบโล่ได้นะครับส่วนตัววิก็เป็นวิคทาสองมือผมก็แต่คาถาโล่ผมก็ตีไว้บ้างนิดหน่อยนะครับใครอยากโยกย้ายก็ทำอัปเกรดเพิ่มอีกนิดหน่อยนะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะลงให้ภายในประมาณพรุ่งนี้นะครับเพื่อนๆจะรีบให้เนาะก็ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมคิดเห็นยังไงหรือว่าอยากให้ทำคลิปแบบไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอกราบตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับเพื่อนๆ